โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ กลับเข้ามาอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับน้องๆทุกคนตอนนี้อัปเดต สิบแปด นะครับ เป็นอัปเดตของนารูโตะภาคถล่มไอเพนไอถล่มโคโนฮะนะครับ แล้วก็เป็นภาคที่อ่านารูโตะนะครับผมนะเป็นเซียนกบนะครับ ฝึกเซียนกบอยู่เนาะแต่ว่านารูโตะมาช่วยอ่าตัวโคโนฮะไม่ทันนะครับผมทุกคนแต่ว่ามาช่วยตอนหลังอะตอนนี้โคโนฮะเราถล่มไปแล้วอะน้องๆโอเคครับผมนะวันนี้พี่จะมารีวิวตัวละครนารูโตะนะครับผมนะที่เป็นร่างเซียนกบนั่นเองเนาะแต่เป็นตัวละครยังไม่เอยังไม่อีโวนะครับน้องๆทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่านารูโตะจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปเลยครับผม
มารุช็อปร้านรับบริการกด game pass กดผลราคาถูกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกม Anime Adventure bloxfruits แล้วก็ King Legacy นะครับผม และยังมีบริการขายไก่ตันราคาถูกสุดคุ้มนะฮะแล้วก็ยังมีบริการขาย Robux นะครับผมนะราคาถูกมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น VIP Server หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Pass นะครับสามารถใช้บริการได้นะครับผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่าง description นะครับไปใช้บริการได้นะครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะค่าวางขั้นแรกของนารูโตะนะครับน้องๆอยู่ที่ สองพัน นะครับนารูโตะนะฮะอันนี้เป็นเลเวลหนึ่งเนาะทุกคนนะคืออาจจะอัพเลเวลให้ไม่ทันเนาะทุกคนพอดีว่าของไม่มีเยอะขนาดนั้นนะครับนารูโตะเลเวลหนึ่งนะครับวางขั้นแรก สองพัน damage ขั้นแรกอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับโอ้โหเลขโคตรสวยเลยตึงๆเลขตองซะด้วยโอเคความเร็วการโจมตีที่ สี่จุดแปด วิแล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับน้องๆนะครับมาดูสักเอมาดูการโจมตีขั้นแรกนะครับเฮ้ยเป็นการโจมตีเหมือนตัวซาสึเกะเลยอะเป็นการโจมตีแบบว่าเออเป็นวง circle อะแล้วแล้วไม่ได้เล็กนะ circle แบบนี้แบบว่าตอนที่แบบวางตัวแล้วเป็น circle แบบนั้นไม่ได้เล็กนะครับ circle ขั้นแรกอะไม่ได้เล็กเลยนะถ้าเป็นแบบนี้เป็นการแบบว่าเออใส่กระสุนวงจักรนะทุกคนนะเป็นกระสุนวงจักรนะครับแล้วก็พุ่งไปนะครับน้องๆทำ damage หนึ่งฮิตนะโอเค อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มมา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง damage นะครับแล้วก็ระยะนะครับผมนะเพิ่มเป็น ยี่สิบจุดหนึ่ง เนาะส่วนความเร็วการโจมตีที่ไม่พูดก็คือเท่าเดิมนะครับน้องๆอัปเกรดไปเลยครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับผมนะ damage เพิ่มเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนเท่าเดิมนะแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะทุกคนนะโอเคอัปเกรดไปเลยต่อไปนะครับผมนะจะเป็นรัสเซนชูริเคนนะครับน้องๆดูจากชื่อแล้วน่าจะเป็นท่าที่พี่ชอบมากที่สุดในเรื่องนารูโตะไม่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะน่าจะเป็นเอ เอดาวกระจายวงจักรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคนนะที่แบบว่ามันเป็นแบบกระสุนวงจักรแล้วเป็นดาวกระจายอยู่ข้างเอแบบตอนนี้นารูโตะไปฝึกอะน้องไปฝึกวิเศษนะครับโอเคครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน หกพัน นะครับผมนะเปลี่ยนท่าเป็นราเซนซูริเคนนะครับแป๊บหนึ่งนะหลุดครับผมแป๊บหนึ่งหลุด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  มอนหลุดเฮ้ยมอนหลุด ไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหม ไหวละมั้งโอ้ยชิวจัดชิวจัดโอเคครับผมนะไปรีวิวไอตัวนารูโตะต่อครับโอเคครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะเอใช้เงิน หกพัน นะครับผมนะเปลี่ยนท่าแล้วก็เพิ่ม damage มาเป็น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนนะเพิ่มเป็น เจ็ดจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่จุดสาม นั่นเองนะทุกคนนะอัปเกรดไปเลยครับผม เป็น Circle แอล อี เหมือนเดิมนะแต่ว่าวงใหญ่ขึ้นนะครับน้องๆโอเคครับผมนะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตีแอร์หรือเปล่านะครับน้องๆยังไม่ตีแอร์นะครับสำหรับไอตัวเอตัวนารูโตะเนาะทุกคนนะอัปเกรดขั้นเอ่อขั้นต่อไปใช้เงิน เก้าพัน นะครับผมนะ damage เพิ่มเป็น เจ็ดพันสองร้อยสิบเก้า นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนนะก็ เจ็ดจุดสาม นะครับลดลงมา ศูนย์จุดสี่ วิแล้วก็ระยะนะครับผมนะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าจุดสาม นั่นเองนะทุกคนนะโอเคครับอัพไปเลย อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับความเร็วการโจมตีทุกคนนะก็ลดลงมา ศูนย์จุดห้า วิกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ระยะนะครับเพิ่มเป็น ยี่สิบหกจุดสี่ นะครับแล้วก็ไอ้ damage เพิ่มเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับน้องๆอันนี้ย้ำมาว่าเลเวลแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเลเวลหนึ่งร้อยพี่ว่าขึ้นหมื่นหรือ สองหมื่น ไปแล้วนะครับพี่ว่านารูโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ base damage สูงกันเลยทีเดียวนะอัปเกรดไปเลยครับตอนนี้อัปเกรดห้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ตันเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้บ้านใกล้แตกเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมนะถือว่าเป็นการรีวิวสั้นๆแล้วกันเนาะทุกคนนะโอเคครับผมนะนารูโตะวางได้สามตัวเหมือนเดิมนะครับน้องๆแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับยังไม่ตีแอร์นะครับผมนะนารูโตะนะครับตอนที่ยังไม่อีโวเนาะยังไม่ตีแอร์ตีอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับความเร็วการโจมตีอยู่ที่ หกจุดแปด วิแล้วก็ระยะยี่ เอ่อ ยี่สิบหกจุดสี่ เนาะโอเคครับผมนะก็จะมีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดสามารถบอกได้นะครับน้องๆสำหรับนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิวคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม